เย้ คลิปสองแล้ว
ทำอักษร
ทำอักษรวันอักษรเราจะใช้ตัวสีผสมเรซิน ต้องบอกก่อนนะว่าใช้สีอันนี้ได้เฉพาะ ในการผสมเท่านั้น อย่าไปใช้สีอะคริลิกสีอะไรผสมนะคะ มันจะไม่เข้ากัน เพราะคำถามนี้โดนถามมาบ่อยมาก
อืม เหมือนเดิม
เหมือนเดิมผสมน้ำยา
เรซิน
แล้วเราก็ จะทำสีอะไรก็ ทำไป
ใช้ เรซินเปล่า
ใช้นิดเดียวมากอะ นิดสุดๆหยุดก่อน